สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlCAL ครับแม่แต๋วครับผมต้นฉบับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอาว่าหม่องนี้ให้ลูกเพิ่นฟังกันนะแม่
นั่นค่ะ
นี่ๆๆๆแล้วว่าโอ้น้อพระองค์เอ๋ยหม่องเนี่ยเขาเจ้าสิลงหม่ององค์องค์องค์บ่เป็นหม่องเอื้อนเนี่ย
โสกัน องค์
อืม
แต่ละไมค์ ไมค์มา
เอาอยู่นี่ละ
เอาคนบ่ใส่ไมค์ติ
บ่เอาต้นแบบให้ลูกๆเพิ่นเบิ่งก่อน
ว่าโอ้น้อพระองค์เอ๋ย นันทาเองกะหยังนี่ กัดกุมคือมีไฟ คือจังมี
อันนี้ครูครับอันนี้เป็นครู
เพิ่ม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ถ้าเราบ่เพิ่มมัน
ชุดที่ได้รับโล่พระราชทานนี่แหละครับนางเอก
ว่าโอ้น้อพระองค์เอ๋ย นันทาเองก็กัดกุมคือไฟสุมน้อฮ้อนเฮง ปิ่นทองบ่มีหญิง ปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวท้าวจักสิเว้าจั่งใด ปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจน้อบ่าวท้าวจักสิเว้าจั่งใด แต่ละมื้อมีแต่ได้ไปเล่นว่าว ไปเล่นว่าวกันกับเสนา เหลือว่าสีปัญญา ปิ่นทองบ่ทัน อันนี้ทวนซื่อๆเดะนี่
เออ
ทวนแบบว่าแม่บ่ทันได้พ้อ
แม่บ่ทันได้ตัวหนังสือตัวหนังสือแม่ยังบ่ทันได้รู้ว่ามันไปจั่งใดเอาบัดทีนี้พอได้ไปบัดทีนี้
หือ
พอได้ไป
กับผู้ฟังนี่แหล้วสิพอได้ไป
บ่อันทำนองแม่แหม
โอ้
เอาอีกค่ะ
ให้แม่ใส่ทำนองให้แหม
ว่าโอน้อยค่ะว่าโอน้อยค่ะแม่
ว่าโอ้น้อพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ย นันทาเองกะกัดกุม นันทาเองก็กัดกุมคือดังมีไฟสุมให้ฮ้อน คือดังมีไฟสุมให้ฮ้อนเฮง ปิ่นทองบ่มีหญิง ปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจบ่าวท้าวกินปิ่นทองบ่มีหญิงในหัวใจน้อบ่าวท้าวจักสิเว้าจั่งใด แต่ละมื้อมีแต่ละมื้อมีแต่ได้ไปเล่นว่าวกับเสนา
ไปเฮ็ดเลยเดี๋ยวผมคุมอยู่นี่ เออ
เหลือว่าสีปัญญาปิ่นทองบ่ทัน เอาได้ละ
เอาแม่เอาสุดเสียงเลย
ฮะ
ลำสุดเสียงเลย เดี๋ยวอยู่นี่เขาคุ้มกันเดี๋ยวพ่อเราไปเตรียมฉากเสริม เอา
คันมันค่อยแม่ก็ท้อ แม่ก็เลยขึ้นว่าบ่ได้
บ่แม่นหมอลำ แต่เสียงอีสานก็บ่ได้ลำบท โคราชจะมาลำยังไงเรา
ก็รำโคราชแล้ว
บ่ได้
เอา แต่ทำไมนี่รำได้อะ พ่อยุทธ ทำไมนี่รำได้อะ
ไหน
นี่
อันนั้นมาเลยโคราชน่ะนะ
อันนั้นมาเลยโคราช
เลยโคราชมันไปทางบุรีรัมย์เหรอ บุรีรัมย์ยังกับลาวเลยนะ มันไม่ใช่จะถาม พูดภาษาโคราชได้ไหมล่ะเนี่ย
ฮะ
พูดภาษาโคราชได้ไหม
แกพูดภาษาโคราชได้ไหม
ฉันพูดไม่ได้ ฉันไม่ได้อยู่โคราช
ฉันไม่ได้อยู่โคราช
เขาอยู่โคราช เขาอยู่บุรีรัมย์ ย้อนมาทาง
ฉันอยู่ลำทะเมนชัย ฉันไม่ได้อยู่โคราช
เออ
เหรอ
ฉันเลยพูดไม่ได้
ฉันพูดไม่ได้ น้อยๆ ก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ใครอยู่โคราช
ฉันไม่ได้อยู่โคราช ฉันอยู่ลำทะเมนชัย
ก็อยู่ลำ เขาไม่อยู่ ไม่ได้อยู่โคราช อยู่ลำทะเมนชัย
พ่ออาทิตย์ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ข่อยสิเป็นพ่อละบัดนี้
โอ้โห
อุ๊ย เมื่อต่อไปอย่าว่าข่อยได้เป็นพระเอกเลย
คิดว่าอยู่ดิ
ฮะ
ข่อยคิดว่าอยู่
เอาพ่อหลอดพากเจ้าบัดนี้
โอ้ยเนาะ
อ่ะ มาลูกเอา
แก้น แก้นมา
ก็คือคุยกับพ่อครูแล้ว คุยกับครูไก่แล้วนะครับ ในส่วนที่เราจะซ้อม เราจะซ้อมไปตามนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวก่อน ฉากที่สิเสริมของบทพระมณีแล้วก็บทปิ่นแก้ว พอเราออกไปแล้ว เราออกไป เราไปเขียนแล้วตอนนี้เนาะ แล้วก็เสริมบทของนางหยังก็นางนันทา ที่จะพอมีลำ ลำจักหน่อย อยู่ในนี้บ่มี ก็จะเสริมขึ้นมา
ของราณีเจ้าล่ะ
เออ พระมหาราณีเนี่ย
เออ ของราณีอ่อน เออ เดี๋ยวเพิ่นสิเขียนใส่ให้ดอก
นันทาตลก นันทา เออ ส่วนของบอกแบบนั้นสร้อยสุวรรณจันทร์สุดา อยู่ในนี้อาจจะเป็นจันทาอยู่ เปลี่ยนเป็นสร้อยสุวรรณจันทร์สุดา ส่วนแม่เป็นนางนันทา เออ เมียของท้าวเมียของยักษ์ เอ้ย โอ้ มเหสี เดี๋ยว เมียยักษ์เด้ สร้อยสุวรรณจันทร์สุดา
สร้อยสุวรรณจันทร์สุดา
เออ เอา เดี๋ยวให้เราเข้ามาก่อน เขาบ่จักเรื่องนำเรา เอา รอบนี้
เริ่มต้นใหม่ครับ
เริ่ม เรียนวันหนึ่งเรียนฮอดฉากใดแล้ว
ฮอดฉากฤาษี
เอาฮอดฤาษีเลยติ
ฮอดแล้ว
เอา คันมันไปได้ก็ไปตั๊ว
บ่ บ่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่
ผู้ใดเล่นเป็นพ่อพญาภูวดล
พ่อจากพรชัยแหละ
เอาพรชัยเล่นอีก มันสิคือเก่าบ่ล่ะวะทีนี้
บ่คือก็เอาของเฮานี่ล่ะ
เออ เอาฉบับของเฮาเนาะ
ฉบับของเฮา
สิหาตัดชุดเปลี่ยนใส่เนาะบัดทีนี้เนาะ
เฮ้ย ชุดเก่าข่อยยังอยู่
โอ้ย ก็พวกเจ้าบ่ข่อยแน่เนาะพ่อเอ้ย
โอ้ย ขยายออกชุดขุนแผนข่อยนั่น
สามชุดก็บ่พอ สามชุดก็บ่พอ
เออ ชุดขุนแผนข่อยยังอยู่เด้ ชุดโลออก
เอา มาเริ่มใหม่เฮาบัดทีนี้ เอามันเข้มข้นนะเฮาเด้อ พากมาบัด
พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังโค้งเข้านิทานเก่าแต่โบราณแล้ว มีตำนาน เอาไปโลด ข้อยจะเอาปากเป่าข้อยดอก มีตำนานความเดิมยกมาจาเว้า มิถิลาเด้อเจ้าเป็นนครกว้างใหญ่ซะแล้ว พญาภูวดลมเหสีนันทาเพิ่นได้เป็นเจ้านั่งนคร ปิ่นทองเด้อพี่น้องพระโอรสองค์เดียว ยังบ่มีราณีอยู่เชยชมซ่อน แต่ละวันคอยอ้อน ขอบิดาไปแล่นวาว ในมื้อนี้ ในมื้อนี้ละเจ้าก็คือดามดังกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเสนอ นิทานในท้องเรื่อง แก้วหน้าม้า ม่วนๆ ต่อได้เลยครับ
และกล่าวถึงองค์เทพไทยพญาใหญ่ภูวดล
วันนี้พ่อยุทธสวมบทบาทแทน
ก็เป็นราชาปกครองคนอยู่มิถิลาพี นานหลายปีบ่มีฮ้อน ชาวนครอยู่กินสุข ละบ่มีแนวให้กุ้ม
เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ